แบบฝึกอ่านภาษาไทยชุดฝึกประสมสระ สระอิ อิ อ่านว่า สระอิ กิ อ่านว่า กออิกิ จิ อ่านว่า จออิจิ ดิ อ่านว่า ดออิดิ ติ อ่านว่า ตออิติ บิ อ่านว่า บออิบิ ปิ อ่านว่า ปออิปิ ขิ อ่านว่า ขออิขิ ฉิ อ่านว่า ฉออิฉิ ถิ อ่านว่า ถออิถิ ฟิ อ่านว่า ฝออิฟิ สิ อ่านว่า สออิสิ คิ อ่านว่า คออิคิ งิ อ่านว่า งออิงิ ชิ อ่านว่า ชออิชิ ซิ อ่านว่า ซออิซิ ทิ อ่านว่า ทออิทิ พิ อ่านว่า พออิพิ มิ อ่านว่า มออิมิ ยิ อ่านว่า ยออิยิ ริ อ่านว่า รออิริ ลิ อ่านว่า ลออิลิ วิ อ่านว่า วออิวิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ สออิสิ ลออาลา สิลา กออะกะ ปออิปิ กะปิ วออิวิ ชออาชา วิชา สออิสิ รออิริ สิริ ชออิชิ ชออะชะ ชิชะ นออินิ พออาภา นิภา
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ